สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านผมช่างสอนวงศ์สว่างครับ วันนี้มารีวิวกันตอน สี่โมงสามสิบเจ็ดนาทีครับ หรือว่า สิบหกนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาที ครับ วันนี้ก็เป็น วันพุธที่ ยี่สิบสอง นะครับ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ปีสากล สองพันยี่สิบสอง ครับ สำหรับรถที่มารีวิวในวันนี้เป็นรถ Yamaha Exciter หนึ่งร้อยห้าสิบ ซี ซี รุ่นสุดท้ายนะครับสำหรับเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ และต่อจากรุ่นนี้ก็จะเป็น วี วี เอ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะครับ สำหรับ คันนี้เป็นรถ ที่ใช้งานหนักนะครับ อยู่ในกลุ่มที่ส่ง ส่งไก่ชนนะครับ กลุ่มที่ส่งไก่ชนส่งที่โน่นส่งที่นี่นะครับ คันนี้ครับก็ มา เสียงเครื่องดังนะครับช่างสอนก็เลยมาดูแล้วว่า เป็นช่วงล่างข้างบนลูกสูบยังดีอยู่ครับ แต่ก็บดวาล์วให้ใหม่บดวาล์วเปลี่ยนซีลกั้นวาล์วให้ใหม่เลยครับเพราะว่าวิ่งมาหลายหมื่นโลแล้วก็เปลี่ยนซีลกั้นวาล์วบดวาล์วใหม่ ไล่เขม่านะครับแคะล้วงเขม่าในฝาสูบให้ แต่ก็เปลี่ยน ลูกปืนข้างข้อนะครับ ลูกปืนลูกปืนข้างข้อเหวี่ยงนะครับ ช่างสอนได้เปลี่ยนให้นี่นะครับดู ครับสองลูกนะครับซ้ายขวาแล้วก็มี พวกซีลกั้นวาล์วหัวเทียนแล้วก็โอลิงปั๊มน้ำนะครับเปลี่ยนให้ รถคันนี้เป็นรถจังหวัดศรีสะเกษแต่ว่าใช้อยู่ในกรุงเทพนะครับ ก็ คันนี้ก็เป็นรุ่นสุดท้ายแล้วครับสีแดงด้านแล้วก็ไมค์ก็เป็นไมค์รุ่นใหม่ครับ คันนี้ก็ได้ทำระบบคลัตช์ให้ด้วยนะครับย้ำชามคลัตช์ใหม่ชามหลวมนะครับ แล้วก็มี modify ชามในให้จะได้เข้าเกียร์ง่ายนิ่มๆช่างสอนไปลองขับแล้วครับเข้าเกียร์กรึบกรึบกรึบ Exciter เกียร์นิ่มมากนะครับเกียร์นิ่มครับเวลาเวลาเข้านี่นิ่มกริบเลยครับ ครับ ก็ ใช้ใช้แล้วก็เวลาเวลาที่ modify ชามไปแล้วยิ่งยิ่งดีครับครับตอนนี้ก็เสร็จแล้วครับ นี่ ติดเครื่องแล้วครับเงียบกริบ นะครับ ตอนที่มาดังว้าวว้าวว้าวยังรถหวอเลยครับ ลูกปืนข้างข้อหลวมมันคืดจัดเลยถอดมามันหลวมดังครับ ตอนนี้ดีครับ เงียบกริบหมดเลยครับ เปลี่ยนลูกปืน แล้วก็ไล่ ชามคลัตช์ใหม่อะไรใหม่หมดเลย ตอนนี้ก็ จบสามารถนำกลับไปใช้ได้เลยนะครับ น้ำมันเครื่องไส้กรอง น้ำมันเครื่องก็เปลี่ยนใหม่นะครับ กับพวกใต้เบาะนี้เก็บงานเก็บรายละเอียดให้ใหม่หมดนะครับ ก็พร้อมใช้นะครับ ทั้งระบบคลัตช์ชามคลัตช์ในก็เจาะ เจาะ modify ให้น้ำมันเครื่องเข้าไปเลี้ยงแผ่นคลัตช์ดีก็สามารถใช้งานได้ดี ครับ ตอนนี้ก็พรุ่งนี้เจ้าของก็คงจะมารับนะครับ สำหรับคันนี้ก็ทำไปก็โอเคนะครับ เงียบดี ช่างก็ถูกใจนะครับทำแล้วสบายใจเครื่องเงียบนะครับ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรครับ ลูกสูบก็ยังลูกเดิมอยู่ บดวาล์วใหม่นะครับ วาล์วบดให้ใหม่เลย มีเขม่าก็บดให้ใหม่เลย พอใช้มาหกหมื่นแปดเกือบเจ็ดหมื่นแล้วครับ นี่ครับ หกแปดแปดแปดแล้วครับ เลขเรียงเยอะเลย ครับ ก็ คงจบคลิปวิดีโอสำหรับ Exciter เอ่อ หนึ่งร้อยห้าสิบ โมเดลสุดท้ายคันนี้เพียงเท่านี้นะครับ ก็โอกาสหน้าก็จะมีคันอื่นก็ว่ากันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อน โอกาสหน้าพบกันใหม่โชคดีมีเงินใช้ทุกท่านครับ สวัสดีครับผมช่างสอนวงศ์สว่างครับผม